สวัสดีนะครับ สวัสดีกับสมาชิกชาว Facebook ด้วยนะครับ ผมพยายามที่จะทำเพลงเพลงหนึ่งนะครับนะตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ มาถึงตี 5นะกว่าๆจะ6 โมงเช้าแล้วนะครับ ก็ยังทำไม่เสร็จกะว่าจะนั่งทำเล่นๆตอนแรกนะครับ ผมมีความสุขนะครับในการได้กลับมาจับกีตาร์อีกครั้งหนึ่งนะเมื่อก่อนนี้ผมแทบจะอยู่กับมันตลอดเวลานะฮะสมัยตอนที่ผมเริ่มหัดเล่นนะครับ เล่นจนแบบว่ามือเลือดไหลเลยนะครับ ตอนที่ผมฝึกนะครับก็เป็นธรรมดานะครับนะแรกๆนะครับ ก็เจอแรกๆนี่ก็ต้องเลือดออกเป็นธรรมดา นะ ครั้งแรกมันก็เจ็บปะเนียเนาะนะ พอหลังๆนี่ก็ไม่เจ็บแล้วนะครับ ต่อให้หยุดมาสัก10 ปีเนี่ยพอมาโดนอีกทีนึงก็ไม่เจ็บแล้ว นะ พูดถึงเรื่องกีตาร์นะฮะเรื่องนิ้วนะ มีคนถามว่าทำไมผมจึงกลับมาเล่นกีตาร์อีกครั้งหนึ่ง ผมทิ้งเพื่อนคนนี้ไปนานแล้วนะครับ ก็เป็นเพื่อนที่อยู่กับผมตลอดนะ ไม่ว่าเราจะสุขทุกข์เศร้าเหงานะท้อ เขารองรับอารมณ์เราได้นะตลอดเลยไม่เคยเถียงเลยนะครับกีตาร์นะครับ แต่วันไหนกีตาร์เถียงเนี่ยก็แล่นนะ พี่ลอกแล้วนะฮะ เขาตามใจเราหมดนะคนนี้นะ เราจะจับคอร์ด A นะครับก็เป็นโน้ต A นะ ถ้าจับคอร์ด A แล้วไปเป็นโน้ตอื่นนี่ได้เพี้ยน นะ ตั้งไม้นะก็หลายๆคนนะครับผมเห็นในหน้าเฟซนะฮะไม่ว่าจะเป็น ยกตัวอย่างนะครับเหมือนพี่ต้อมนะโกโลโกโซนี่เขาก็ชอบงานเขียนนะครับเป็นงานเกี่ยวกับวรรณกรรมนะฮะหลังจากที่พี่ต้อมได้ไปอ่านหนังสือมาเยอะแยะนะครับ ได้เอามาถ่ายทอดนะบางทีก็ไปลอกหนังสือมาบ้าง นะ ไม่ใช่แล้วนะ เหมือนพี่แพรอย่างเงี้ยพี่แพรเขาก็ชอบเรื่องของกินนะนำเสนอให้กับเราได้เห็นกันที่หน้าเฟซนะทุกวันนะวันไหนพี่แพรไม่ลงอาหารนะของกินนี่ พี่แพรนอนไม่หลับนะความดันจะขึ้น นะแพรเบาๆหน่อยแล้วกันนะอย่าอ้วนมากนะครับเดี๋ยวอีเดินไม่หลอดแก่ๆอีกคนหนึ่งที่ผมชื่นชมมากเลยคนนี้ผมไม่ได้รู้จักพี่เขาเป็นการส่วนตัวครับ พี่บัญชา มะนะผม เห็นพี่แกโพสต์เกี่ยวกับภาพวาดนะครับที่แกวาดเป็นแบบสีน้ำนะครับมันมาจากจิตวิญญาณนะผมว่าทุกท่านนะฮะบางคนก็ชอบการเมืองนะบางคนก็ชอบอะไรต่างๆนานาเนี่ย ผมว่าทุกคนจะทำสิ่งนั้นเนี่ยได้ไม่ตลอดนะครับถ้า ขาดสิ่งหนึ่งไปนะครับ สิ่งที่เรียกว่า ศรัทธา ผมต้องทำเพลงนี้นะครับโดยความชอบส่วนตัว ชอบวงดนตรีวงนี้ชอบพี่ป๊อปเล่นกีตาร์ชอบพี่โป่งร้องเพลงนะครับผมอาจจะเล่นกีตาร์ได้ไม่เท่าเสี้ยวของพี่ป๊อปนะ เสียงร้องของผมเนี่ย ก็สูงไม่พอสูงไม่ถึงเวลาพี่โป่งจามซะด้วยซ้ำไปนะ พยายามจะร้องนะพยายามจะร้องให้เหมือนพี่โป่งแต่ร้องไม่ได้นะครับพยายามอยู่นานมากเลยนะเมื่อคืนนะจนคนข้างบ้านนี่ถ้ามันสัตว์ได้มันสัตว์แล้วนะ ร้องพี่โป่งไม่ได้เราก็เปลี่ยนแนวนะเรามาร้องแบบไอ้เท่งไอ้ทองแทน ผมไม่รู้ทำไม่ได้ยังไงเหมือนกันนะผมมานั่งขำตัวเองอยู่นะทีนี้เนี่ยครั้งนี้เนี่ยก็อยากจะมีอะไรที่แบบว่าลองทำดูลองเล่นดูอยากจะทำเป็นมิวสิกวิดีโอบ้างนะครับ ผมใช้เวลาศึกษาการตัดต่อมิวสิกวิดีโออยู่5นาทีนะฮะโปรแกรมนะเพิ่งไปโหลดมาเมื่อคืนเองจะลองทำดู ทำเล่นๆนะทำเล่นๆตัวนี้เนี่ยต้องขอบอกไว้กับค่ายเทปยักษ์ใหญ่ค่ายเพลงนะทั้งหลายนะครับนะไม่ต้องมาจับลิขสิทธิ์ผมนะ ผมทำเล่นๆนะครับทำเพื่อความสนุกสนานนะในหมู่คณะเท่านั้นเองนะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องทางการเงินไม่ต้องมาจับผมหรอกนะอย่าเทียบเวลากับคนแบบผม <laughs> นะ มาหาไม้เบียร์ หาไม้เบียร์จ่ายนะขอย้ำนะครับนะไม่ต้องมาจับนะก็พอทำแล้วมันชอบไงทำแล้วมันเพราะว่า ผมศรัทธาในดนตรีครับ
เช่นไร เลือกได้จะทำตามใจด้วยตัวของเรา ห้าไม้ ก็คงต้องมีสักวัน ความฝัน เป็นจริงต้องทนสู้ไป ไม่นานเราคงจะได้สมใจ อดซาทุ่มเทเท่าไรว่างอีได้มา เส้นชัย ไม่มาต้องไปหามัน รางวัล มีไว้ให้คนตั้งใจ ขวากน้ำทิ่มแทงแล้วผ่านพ้นไป โลกนี้ไม่มีอะไรได้มาง่ายได้ ใจ สู้เลยไม่ ไหว ไม่บอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ
ที่มา รู้ดีไม่รู้ที่ไป คนเรา มันเลือกเกิดเองไม่ได้ แต่เรา เลือกได้จะเป็นเช่นไร เลือกได้จะทำตามใจด้วยตัวของเรา หลายคน เชื่อในเรื่องโชคชะตา บางคน เชื่อมั่นในตัวเอง ชีวิต เรากำหนดของเราเอง อีแพ้ชนะไม่เกรงจะสักเท่าไร ใจ สู้เลยไหม ไหว ไม่บอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ เรื่องราวมากมายบีบคั้น กายและใจอ่อนหวั่นไหว ต่างก็มีเหตุผลสำคัญให้หลายคนยอมถอนใจ ว่า ใจ สู้เลยไหม ไหว ไม่บอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ ใจ สู้เลยไหม ไหว ไม่บอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ